ตำนานของเทพองค์นี้ได้กล่าวไว้ว่าองค์จตุคามรามเทพเป็นกษัตริย์ในสมัยอาณาจักรนครสีธรรมราชมีพระนามเป็นทางการว่าพระเจ้าจันทรพานุเป็นกษัตริย์รพระองค์ที่สองของราชวงศ์รีธรรมโศกราชเชื่อว,ว่ามีพระวรกายเป็นสีเข้มเป็นกษัตริย์นักรบที่แก่งกล้าเมื่อสถาปนาอาณาจักรสีวิชัยได้อย่างมั่นคงแล้วจึงได้สมญานามว่าราชาดำแห่งทะเลใต้ หรือมีอีกนามหนึ่งว่าพยาพังพักการและต่อมาได้สำเร็จวิชาจตุคามาศาสตร์และทรงบำเพ็ญบุญเพื่อสร้างบารมีอธิษฐานจิตเพื่อบรรเทาทุกแก่มนุษย์ทั้งปวงปัจจุบันจตุคามรามเทพหรือจันทรพานุคือเทวดารักษาเมืองหรือเทพประจำหลักเมืองหรือเจ้าพ่อหลักเมืองนครศรธรมราชสถิตอยู่ณบนบานประตูทางขึ้นพระบรมธาตุในปีพศ2530 เมื่อมีการตั้งดวงเมืองนครสีธรรมราชขึ้นใหม่จึงมีการอัญเชิญจตุคามรามเทพไปสถิตณนะที่นั้นเป็นต้นมา